สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่มีราคาพิเศษ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายปีเก่ากันนะครับของ iPhone รุ่นเก่าอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่ายังเป็น iPhone รุ่นที่ได้รับความนิยมแล้วก็ขายค่อนข้างดีนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสำหรับ iPhone 11 iPhone รุ่นยอดนิยม แล้วก็เป็น iPhone ราคาประหยัดด้วย ราคาปัจจุบันนะครับสามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับบางร้านก็เพียงแค่ประมาณ เก้าพัน ถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้สำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับส่วนถ้าเป็นการซื้อพร้อมโปร ราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเท่านั้นก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทั้งสองแบบนะครับใครที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานในช่วงนี้แล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะซื้อเป็นรุ่นไหนดีเดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นของ iPhone 11 iPhone ที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเก่าแต่ยังเก๋าสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับตัวเครื่องมีความสวยงามกล้องหลังสองตัวนะครับสเปคก็ยังค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับไม่ว่าท่านจะซื้อไปดูหนังเล่นเกมนะครับหรือว่าใช้งานทั่วไปบอกเลยว่ายังตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องด้วยถ้าเราเทียบกับราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทในเรื่องของสเปคเดี๋ยวผมขอสรุปให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับ iPhone 11 นั้นมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ Liquid Retina ยี่สิบสี่ บิต หรือว่าเป็นจอแบบ แอล ซี ดี นะครับความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี Plus กล้องหลังให้มาสองตัวเป็นกล้องแบบแนวตั้งนะครับประกอบไปด้วยเลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมา สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันชิปการประมวลผล iPhone 11 มาพร้อมกับชิป Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับระบบปฏิบัติการปัจจุบันก็จะเป็น iOS สิบแปด นะครับหน่วยความจำแรมให้มา สี่ กิกะไบต์นะครับรอมหรือว่าความจุเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ไปจนถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ส่วนแบตเตอรี่นะครับประมาณ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวได้ สิบแปด วัตต์รุ่นนี้มีการเปิดตัวแล้วก็วางขายในช่วงเดือนกันยายนปี สองพั พันสิบเก้า นะครับ นับถึงตอนนี้ก็ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 รุ่นนี้ ส่วนสีนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ แต่หลักๆปัจจุบันที่ยังมีขายก็จะเป็นสีดำ สีขาว สีม่วง แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ iPhone 11 นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม ด้วย เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลย มีมาให้ดูทั้งเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นโมเดล ที เอช หรือว่าเป็นโมเดลไทยนะครับ ประกันมีให้ หนึ่ง ปีเป็นประกันร้าน ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้น พิเศษช่วงนี้มีคูปองส่วนลดนะครับ ลดราคาเพิ่มได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ คูปองอยู่ที่ด้านล่าง สามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย ในส่วนของความจุมี สาม ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าเราจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ สามารถไปเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้น ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada iPhone 11 มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องมีประกันร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท มีให้เลือก สอง ความจุสำหรับสีมี สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สามนะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 11 มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเวอร์ชั่นของเขาจะเป็นโมเดล ที เอช หรือว่าเป็นเครื่องไทยโมเดลไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี สาม ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าการผ่อนชำระนะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 11 ร้านนี้ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยโมเดลไทยนะครับ ความจุมีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ประกันมีให้ หนึ่ง ปี เป็นประกันร้านนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือกสี่สีนะครับ สีดำ สีขาว สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีม่วง ความจุมี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดจากทางด้านแอป Lazada นะครับ ตอนนี้มีเฉพาะเป็นเครื่องไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเครื่องศูนย์สินค้าไม่มีขายเลยนะครับจาก Lazada แต่ว่าถ้าท่านสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากทั้ง สี่ ร้านของ Lazada นะครับ ก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่องศูนย์ไทยก็จะมีเป็นของร้าน Studio เซเว่น นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าก็สินค้ามีจำกัดนะครับ จะมีเป็นบางสาขาเท่านั้น ถ้าเราจะเข้าไปสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของเขา ตอนนี้สินค้าจะหมดนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ สำหรับ iPhone 11 มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ยังมีขาย เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านค่าย True dtac นะครับ สำหรับ iPhone 11 มีขาย สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สำหรับ หกสิบสี่ กิกนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โปร ห้าเก้าเก้า ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคา แปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ ทุกโปรก็สัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกัน อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับ ให้เราทำเรื่องย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับส่วนลดของเขาเราสามารถไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้นะครับ ส่วนโปรสำหรับลูกค้า dtac นะครับ iPhone 11 มีขาย สอง ความจุเหมือนกันก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ประมาณ สามพัน บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ถ้าเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ราคา แปดพันหกร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ รายละเอียดก็จะเป็นตามที่ทุกท่านเห็นในตารางนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ อีกค่ายหนึ่งที่ยังมีขายก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 11 มีขาย สอง ความจุ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ถ้าเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ส่วนการซื้อพร้อมโปรนะครับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิก ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปด พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 iPhone ราคาประหยัดแต่ว่าสเปคดีนะครับ คลิปนี้สรุปมาให้ทั้งหมดเป็นโปรโมชั่นเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นประมาณ เก้าพันแปดร้อย สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ